น,นีกลัวสารพัดขึ้นตัวดำตัวแดงเพื่าอันนี้เาเอาไปลูกแม่บอกอดกอยากเ้าผูกได้ปะได้ได ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องน้องโมเพื่อนมึทุกคนมาวัดสิยู่ทางฟังลาวฟังไทยหรืออยู่ทางประเทศเนาะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะสู่ซ่องนาเฟมิลี่เด้อเนาะมื้อนี้กะมาพบเสาแสงคือเก่าเนาะทุกคนเนาะอ่าพาน้องโมมาเลาะตลาดเนาะทุกคนก็เลยมาถือโอกาสถ่ายภาพบรรยากาศภายในตลาดให้ทุกคนได้เบิ่งนํากันเนาะเชิญทุกคนไปติดตามรับชมนํากันเลยเด้อนี่เนาะนี่เฮาก็มากับน้องโมเนาะ โดยสวัสดีโดยเนาะมา<ะ>เขาเข้าไปจ<ด>างในตลาดกันเลยเนาะ<ด>อ่าเฮาสิพ้าทุกคนเข้าไปนี่แม่น่ะโซนนั่นขายของสดเนาะตอนนี้กะสวยเติบแล้วเนาะสิบเอ็ดโมงแล้วโอ้โหเอาชิได้อย่างบ่ รถสามล้อก็หลยอยู่เนอะอยู่ทางเขานี่น้องกะยาเขาข้นตลาดมเจียบพ่อยเอาก็ะกี้ปล่อยสัตว์กันเลยเน กูคือว่าใชไม้มนนหมดถนัดเนาะโซเซอเันบบน,น,อนี้ไปก่อนมัติน่าอ่ะเใื่องเนาะก็ที่ัสั่งเน่ยด้พี่นอ้องอะก็ทีแบบว่าบอกโอเคไปะดตอนนี้คน,งงนกเมื่อยากมืดและเนาะเพราะวันเป็นมงก็จะเลิกตลาด

ไปเบิ้งซีนหมูทางบ้านอันนี้ตัวสารพัดพืชกัวดำตัวแดงไม่่านอันนี้มาเอาไปปลูกนะแม่เนาอยากเอาบูหูอันนี้ปลูกได้ปะนนดได้ปลูกได้ปะผู้ดไอทะเลไม่เท่าขายผู้ชิป เอาถ้วยห้าเลเอ้ยตัวห้าสามสิบลูกหลายเอาถั่วตัวใดเอาถั่วตัวใดฮะถั่วนี่หว่าอันดำๆท่านถั่วยังคะเอาตัวถั่วดำนะโดยเอาสองถ้วยก็ได้อันนี้ถ้วยหนึ่งแล้วเนาะแล้วแม่เอานั่นถ้วยหนึ่งห้าพัน เราอันนี้ถั่วหนึ่งห้าพันเป็นสิบพันเป็นสิบห้าพันอันนี้สารพัดในถั่วเนาะเมื่อนั้นน่ะเสากิสกาเพิ่นวันเด็กได้ในถั่วไปปลูกเนาะซื้อไปให้คนเจ้าบ่มปลูกบ่ไม่เอาปลูกฮะเรามีมองปลูกเนาะนงโมเราบ่มีมองปลูก กบเอาตัวนี้ห้าพันอันนั้นผัวเขียวมาต,นะตัวนั้นผัวเขียวบ๊อบนี่เอาตัวนี้เอาตัวแดงหนยางสามอย่างชิมห้าพันเดี๋ยวจกเงินใจให้คน ก็โลเนามาเยบอะนักเก็ตเนาะ้างพอตอนนี้น้อมยังทา้่มอนะสมนคะมหละกตลาดเนาะน้องโมบอกพักบอกอมเอย่อเนอะเดี๋ยวพูดนะมากินแบบไหนบุญชักนะชิมสอยากซื้อเห็นะกันยังทันเหมือนโมเบิร์แมนซื้อยังบกญจัก จะได้ยังเอ้ยยีดมันก็ยังอยู่มันมีไปสองคนเนาะแม่กินหลายซีนกันยั่งบอมอสประเภทเครื่องไส้โดยที่มันกะบวแซบนะประเภทเครื่องไส้เลยย้องมีอยู่มีอยู่แม่นี่ไปเลาะเบิ่งเสื้อผ้าปะเบื้องนี้เป็นเบื้องตลาดสดดิ่ชิไปเบิ่งเสื้อผ้า สภาพอะไรอยู่ฝากเบื้องล่างคุณเรื่องที่สภาพทอเลที่

ัน่ห้าก็พามูเกือกระาตากน้ำหเบื่องขายเสื้อผ้าน้องโมกิ่น้ำแบยังหงายางกเรื่อยๆน้องโมกิ่น้ำเลาเรอยน้ำห่านนี่ดังได้เอามาจักินออกมาทักิน <laughs> <laughs> นี่นาะห่านห่านขายน้ำเนาะห่านขายดีดีฮานเพิ่น ึืนนี้บ่อาอ,อย่างก่อนหน้าเน่เดี๋เทื่อมาเลาะตลาดจอแสงก็บ่อยพาหนุ่เพื่อนเข้ามาเบื้องทางในเสือผ่าตื่นเมื่อนีมน้มาถ่ายทางในเบื้องกับเจ้าขายเสือผ่าเนาะทุกคน เรื่องหลายเนอะเรื่องนี้จะเป็นเรื่องห้านขายส่งอันนี้ดมัเนเป็นตรงหลา ก็มีหลายห้างนี่เป็นห้านขายทรงเฉเื้องสั้นสอเป็นห้านขายคำ ได้ยังไงยีนเตียนเทสไปจาแน่มีอย่างอยากได้บอลน้องโมคิดว่ามีแนวอยากได้บอ้โหเลยเลอสุดอันนี้เนาะไซมอนอยากได้โมมีสุดใหญ่อันนี้มีสุดใหญ่กว่านี้บอ หตีแต่ว่าเราโตใหญ่สูงสามว้านบ่อันสูงประมาณนี้แหละ่ว่าตุ้ยนะโอ้ตุ้ยได้ใหญ่ึงเนาะแมนนสองแขน2องรขามบอลูบสองข้านะคือแพงแช่เดี๋ยวเ้าซื้อควรไม่ได้แสนสนไมัน อันนี้เป็นเครื่องขามากออกอยาเนาะอ่ามันจะมีสีเสียดมีมากเนาะมีหาดพี่มิ่นเด้ออันนี้น้องโมคุญัญงออกนาเ่าแล้วเนาะน้องตุญัญ

เอาออกมาจากตลาดแล้วทุกคนนะเนาะเขาก็ใช้ทีพากันก,นกนลับและเนาะโดยก่อนจบคลิปก็ฝากมูเพื่อนเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอนา Family นาเฟมินี่ในเด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังใจนะ้อยให,ห้คลิปต่อ,ตอไปเนาะขอขอบใจทุกคนหลายๆเด้อสำหรับการคอมเมนต์้วค็เบิง่งคลิปเฮาเนาะต้นจ,นจบเนาะขอขอบใจทุกคนหลายๆเนาะขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแห้งื้อได้ขายมาานค้าขายลํำรวยนะเด้อเจริญก้าวนานนหน้าในนาทีการงานเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อทุกคนสบายดี